อยากให้พี่นัทเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า PTT Trading เป็นใครคะแล้วก็ PTT Trading เนี่ยมีหน้าที่อย่างไรบ้างค่ะ
ครับ PTT Trading เนี่ยคือ Trading Arm ของกลุ่มปตทนะครับ โดยมีพันธกิจหลักเนี่ยก็คือว่าสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้ประเทศนะครับ รวมถึงสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ขยายธุรกิจการค้าไปสู่ตลาดสากลครับ ปัจจุบัน PTT Trading เนี่ยมีคู่ค้ามากกว่า 1,200 รายเนี่ยอยู่ใน 70 กว่าประเทศทั่วโลกนะครับ เรามีออฟฟิศอยู่ 5 ออฟฟิศนะครับ กระจายทั่วโลกเลยนะครับ อยู่ในกรุงเทพ สิงคโปร์ อาบูดาบี ลอนดอน รวมถึงฮูสตันเนี่ยกำลังจะเปิดต้นปีหน้า ทำให้เราสามารถ cover time zone ได้ทุกๆ time zone ในโลกนะครับทำงานแบบ 24/7 เลย ข้อดีของอันนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะได้ข้อมูลแบบเขาเรียกว่า first hand information เพราะเราส่งคนไปนั่งในตลาดเลย ได้ข้อมูลแบบ real time ทำให้เราสามารถ capture โอกาสทางธุรกิจได้ทันท่วงทีครับ PTT Trading เนี่ยเราเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดอยู่แล้ว สิ่งที่เราทำณวันนี้เนี่ยคือเราต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์กลวิธีนะครับเพื่อให้ตอบสนองกับความเปลี่ยนแปลงของตลาด PTT Trading เนี่ยเริ่มเอาระบบ Trading Control System เนี่ยเข้ามามากกว่า 10 ปีแล้วนะฮะ เราให้ความสำคัญกับตรงนี้มาก ถือว่าระบบนี้คือระบบ Backbone System ของ Trading เลย เรามีการพัฒนาแบบต่อเนื่องเป็นลักษณะของ in-house นะครับ เพื่อให้ตอบโจทย์กับธุรกรรมของเราที่ค่อนข้างมีความซับซ้อน ถ้ามองย้อนกลับไปสัก 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย PTT Trading เนี่ยได้ลงทุนไปในเรื่องของ Digital Technology ค่อนข้างเยอะนะครับ เราพยายามจะสร้างความสามารถในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลให้อย่างรวดเร็วนะครับ เอาข้อมูลนี้มาทำการประมวลผลทำ Data Analytics นะครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำรวดเร็ว และสามารถ capture โอกาสทางธุรกิจได้ รวมถึงเราได้มีการพัฒนาแบบจำลองการคาดการณ์ของราคาน้ำมันในอนาคตด้วยนะครับ เราเรียกโมเดลนี้ว่า Star Model นะครับ ซึ่งในระยะอันใกล้เนี่ยเราจะเอา AI เข้ามาช่วยด้วยทำให้การคิดวิเคราะห์หรือประเมินผลมีความถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับครับเราก็ได้มีการพัฒนาปรับปรุงกระบวนการทำงานของ Trading นะฮะ โดยการนำเอา robot เข้ามาผสมกับ AI นะครับ เพื่อช่วยทำเรื่องของ Process Automation
RPA Automatic Process Automation คือโซลูชันที่พัฒนาคำสั่งให้ computer ทำงานอัตโนมัติ เพื่อลดการทำงานแบบซ้ำๆ และมีปริมาณมาก รวมถึงลดความผิดพลาดในการทำงาน และให้พนักงานใช้เวลาโฟกัสกับงานที่สร้าง value ให้กับองค์กรได้มากยิ่งขึ้น
Trading เราเนี่ยให้ความสำคัญกับคนค่อนข้างมาก เราถือว่าคนเนี่ยคือ asset ของ Trading นะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าเรามีพัฒนาแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นตัว T-Learning 360 ไอตัวแอปพลิเคชันนี้จะเป็นศูนย์รวมของความรู้ของ Trading เลย แล้วก็จะมีการสื่อในลักษณะของ Interactive นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2D 3D เพื่อให้ คนที่มาฟังเนี่ยรู้เรื่องเข้าใจและสร้าง culture ในการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง
T-Learning 360 เป็นสื่อการเรียนรู้อัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มศักยภาพในการเรียนรู้เกี่ยวกับ trading อันเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการต่อยอดความสำเร็จที่ได้จากพนักงานในรุ่นใหม่ๆต่อไป
สำหรับห้อง Intelligence Center ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ มีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่ 3 เรื่อง เรื่องแรกคือเราต้องการให้เป็น center ขององค์ความรู้ของ Trading เรื่องที่ 2 คือเรื่องของ Communication เพราะ Communication เนี่ยคือ ตัวสำคัญของการทำ Trading นะครับ อันที่ 3 คือเรื่องของข้อมูลที่ต้องได้รับรู้แบบ Real Time มากที่สุด ครับเราก็ต้องยอมรับนะว่า Trading เนี่ยโดนผลกระทบจากสถานการณ์โควิดแน่นอน แต่ถ้าเกิดพี่มองอีกมุมหนึ่งนะว่ามันก็เป็นตัวกระตุ้นให้เราสามารถที่จะเริ่มโฟกัสในเรื่องของ Digital Transformation มากขึ้นนะครับ Trading เนี่ยเรามีหลาย ๆ โปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องของ Digital Technology เราก็คงยังดำเนินต่อไปนะครับ แต่เราคงต้อง prioritize อันไหนยังไม่จำเป็นเราคงต้องเลื่อนไปก่อน แต่อันไหนที่มีผลกับการที่เราเพิ่มศักยภาพในการทำงานของเรา หรือสร้าง competitive advantage ให้ Trading เนี่ยยังไงเราก็คงจะต้องทำต่อไปนะครับ โดยที่ 3 กลุ่มหลัก ๆ ที่เราคิดว่าเราต้องพัฒนาเนี่ยคือเรื่องของ Data นะครับ เรื่องของ process นะครับ แล้วก็เรื่องของคนครับ
PTT Trading ร่วมมือกับ IBM ในการนำเทคโนโลยี AI และ Automation เข้ามาขับเคลื่อนประสิทธิภาพการจัดการ Unstructured Data ปริมาณมหาศาล ซึ่งต้องใช้บุคลากรและมีกระบวนการทำงานที่ซ้ำๆ โดยเทคโนโลยีที่นำมาใช้นอกจากนี้ก็ยังมีตัว Analytics Machine Learning และ OCR ซึ่งใช้ช่วยลดขั้นตอนธุรกิจ End-to-End และการทำงานแบบซ้ำๆตลอด 24 ชั่วโมงใน 7 วันค่ะ
ในต้นปีหน้าครับที่มองว่ากลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลายของเราเนี่ยมีแนวคิดที่จะเอาประสานจุดแข็งของแต่บริษัทเข้าด้วยกันนะครับภายใต้โครงการชื่อว่า Project One พี่เชื่อว่าโครงการนี้มันจะสร้าง competitive advantage ให้กลุ่ม downstream และทำให้มีการเติบโตแบบยั่งยืนในอนาคตต่อไปนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน operating model ใหม่นะครับมีการนำเอาแพลตฟอร์มเข้ามาใช้นะครับซึ่งข้อดีของแพลตฟอร์มเนี่ยมันมีอยู่ 3 เรื่องใหญ่ๆเรื่องที่ 1 ก็คือว่าการที่ connect data จากกลุ่มธุรกิจเข้าด้วยกัน ข้อที่ 2 ก็คือว่าพอเรามี Data ฐาน Data ที่ใหญ่แล้วเนี่ยเรา Data เนี้ยมาทำ Data Analytics ในการคิดวิเคราะห์ และในส่วนที่ 3 คือเรามี Visualization แบบ end to end นะครับทำให้ทุกคนสามารถเห็นว่าตอนนี้ข้อมูลเป็นแบบ real time เลย แล้วสามารถที่จะ capture โอกาสทางธุรกิจได้ทันท่วงทีครับ
Project One เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญของกลุ่มธุรกิจ downstream ของปตท ที่รวมความแข็งแกร่งของปตท และบริษัท flagship โดยรูปแบบการดำเนินการธุรกิจ เพื่อบริหารทรัพย์สินของกลุ่มปตท ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยใช้แพลตฟอร์มและ trading ทำให้กลุ่มปตทมีทางเลือกมากขึ้น สามารถจัดหาวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ด้วยต้นทุนที่ต่ำลง และขายผลิตภัณฑ์ได้ในมูลค่าที่สูงขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารสินค้าคงคลัง การจัดการขนส่ง และการบริหารความเสี่ยงราคา เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มสูงสุดให้กับกลุ่มปตทต่อไป
ในยุคของดิจิทัลเนี่ยพี่เชื่อว่าทุกคนคงคุ้นเคยคำว่า Big Data นะครับข้อมูลที่มีปริมาณมากเรื่องของความเร็วนะครับเรื่องของ ความหลากหลายรูปแบบนะครับ จนกระทั่งเนี่ยพี่เชื่อว่าคนเราบางทีมันไม่สามารถที่จะประมวลผลข้อมูลที่เยอะแยะขนาดนี้ได้ พี่เลยมองว่าในอนาคตเนี่ยเทรนด์ในอนาคตของเราเนี่ยคงต้องเอา AI มาช่วย Machine Learning มาช่วยในการคิดวิเคราะห์ประมวลผลเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องรวดเร็วแม่นยำในเวลาที่จำกัดครับ